สวัสดีครับ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับส่งทีมช่างไฟฟ้าเข้าไปปรับเปลี่ยนหลอดไฟ LED ที่วัดองค์พระปฐมเจดีย์นะครับเพื่อช่วยประหยัดค่าไฟฟ้า และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA เล็งเห็นถึงความสำคัญของวัดและโบราณสถานต่างๆ ซึ่งเป็นประตูส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ จึงได้ดำเนินโครงการ PEA LED เพื่อแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมไทย โดยการปรับเปลี่ยนหลอดไฟจากสปอตไลท์ขนาดใหญ่ที่ใช้พลังงานสูง มาเป็นหลอด LED เพื่อช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้าให้แก่วัดและโบราณสถาน และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยที่วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารจังหวัดนครปฐม PEA ได้ติดตั้งหลอดไฟ LED ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน ช่วยประหยัดค่าไฟฟ้าได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อปี และยังช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ถึง หนึ่งจุดแปดห้าศูนย์ ตันคาร์บอนไดออกไซด์ต่อปี เมื่อบริเวณโบราณสถานมีความสวยงาม แสงไฟขับองค์เจดีย์ให้งดงาม ก็ส่งผลทำให้มีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาสักการะมากขึ้น เกิดการสร้างอาชีพและรายได้ให้แก่ผู้ค้ารอบวัด นับเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนอีกทางหนึ่ง
โครงการนี้สามารถกระจายรายได้สู่ชุมชนได้ด้วย เพราะว่าเรามาสนับสนุนแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมไทยนะกระตุ้นการท่องเที่ยวเนี่ย ก็สามารถกระจายรายได้สู่สังคมได้ด้วยอีกทางหนึ่ง
หลังจากได้เริ่มโครงการดังกล่าว และได้รับการตอบรับอย่างดีจากพื้นที่ต่างๆ จนปัจจุบันมีการขยายโครงการ PEA LED เพื่อแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมไทย ไปยังวัดและโบราณสถานต่างๆทั่วประเทศปีละ หนึ่งถึงสอง แห่ง รวม เจ็ดสิบสอง แห่งทั่วประเทศแล้ว ซึ่งนอกจากจะสร้างทัศนียภาพที่สวยงามให้กับแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ด้วยแสงไฟจากหลอด LED แล้ว ยังช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้กว่า ห้าร้อย ตันคาร์บอนไดออกไซด์ต่อปี และยังส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนให้เข้มแข็งจากการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
PEA นะครับดำเนินการปรับเปลี่ยนหลอดไฟฟ้านะครับบริเวณองค์พระปฐมเจดีย์ตามโครงการ PEA LED เพื่อแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมไทย ในวัดและก็โบราณสถานกว่า เจ็ดสิบสอง แห่งทั่วประเทศ นอกจากแสงไฟจากหลอด LED นะครับจะสร้างความสวยงามแล้ว ยังช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ถือเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้เติบโต และช่วยกระจายรายได้สู่ชุมชน ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีที่ทาง PEA News สำหรับวันนี้ผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ